สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีที่พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง ATH Channel นะครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งโดยการที่เราก็มา
ครับ
reaction ตัวอย่างของซีรีส์เรื่องใหม่นะครับผมซีรีส์ของทาง COPY A Bangkok ถ้าใครรู้จัก COPY A ก็คืออ่าก็ที่พี่อาจจะไม่ได้ดูแต่ทำมาดูก็คือ YYY มันเวอร์นะ
อือหือ
อืมก็คือเป็นผลงานผลงานของชีวินเลยแหละ ที่อยากจะแบบว่าเขากล้าที่จะทำอะไรที่มันแตกต่างอ่าแล้วก็จะมี
อืม
You never eat alone ซึ่งช่องเราไม่ได้ react
จริงๆอ่ะไวไวไวฉันก็ดูที่นางไปโผล่เครื่องซักผ้าวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่หอพักแล้วก็เดี๋ยวก็แต่งหญิงเดี๋ยวก็ไฟไหม้
อืม ใช่ใช่ใช่แต่ดูไม่ดูไม่ได้ทั้งหมดปะ
ใช่ก็ดูเป็นแบบเป็นซีนซีนเออเป็นบางซีนซีนก็มีความตลกอยู่ถ้าไปคิดอะไรเยอะก็ดูได้เออ
บางช่วงอืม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  อืม ดูได้ได้แล้วก็คือเป็นค่ายที่ผลงานออกมาต่อเนื่องมากคือแบบไม่หยุดไม่หย่อนเราเห็นเห็นตั้งแต่ COPY A คือชีวินเนี่ยเขาทำ Y R U ถูกไหมพ่วงกับ
ใช่
อ่า Y R U จบพอ Y R U จบปุ๊บเขาก็มีโปรเจกต์ใหม่คือ YYY มันเวอร์นะต่อเลย
ใช่ใช่
พอ YYY มันเวอร์นะต่อเลยเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะหายไปแป๊บหนึ่งมี gap มี gap ไป cast ตรง casting อะไรมา แล้วก็กลับมาด้วย YYY ภาคสอง
ไปหา อือหือ
แล้วก็ตามด้วย You Never Eat Alone ซึ่งก็มีด้วยความที่ก็ได้ทีมงานของก็คือ co กับทางพี่ออฟดูมันดีอะแหละ ก็คือดูมันก็คือดูมันดีเคยอยู่ใน
อือหือ
Y Y R U ถูกไหมแล้วก็ได้ทีมงานมา co กันกับ
อืม
COPY A แล้วตอนนี้ก็เอาเด็กของดูมันดีมาเล่นด้วยก็เลยก็ได้ออกมาเป็น
มารวมกัน
You Never Eat Alone แล้วก็มีเด็กอื่นๆที่เคยทำงานกับชีวินออกมาอยู่ใน You Never Eat Alone ซึ่งเรื่องนี้เราได้ดูแต่ไม่ได้ react
ครับ
อ่ะโอเค จนมาถึงเรื่องนี้เรื่องใหม่ก็คือโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดที่จะต่อจาก You Never Eat Alone ก็คือ
อืม
Y Destiny
อ่า
ซึ่ง co กับทาง AISPLAY Original ก็คือเป็น AISPLAY เลยที่แบบสนับสนุนให้เกิดผลงานชิ้นนี้ขึ้นมา
ครับ
ทีนี้ถ้าเราดูผ่านๆเนี่ยเขาโปรโมทมาสักพักหนึ่งอ่ะหลายเดือนเป็นหลักดักเดือนแล้ว ก็เราจะเห็นเป็นคู่เจ็ดคู่ที่จะมาเล่าเล่าเรื่องเจ็ดธีมเจ็ดวัน วันนี้ก็เลยใส่สีรุ้งกันมาโอเคก็เป็นเจ็ดวันเจ็ดสี
อืม ครับ
แต่ละสีแต่ละวันที่คนเกิดในแต่ละวันก็จะมีนิสัยแตกต่างกันเขาตีความว่าคนเกิดวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์
อืม เธอเกิดวันอะไร
วันอาทิตย์
ฉันเกิดวันศุกร์
อ่างั้นจันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ยแต่ละคนมีนิสัยที่ไม่เหมือนกันเขาก็ตีความว่าเอา
อืม
key ตรงนั้นน่ะมาเล่นว่าถ้าคนคนนี้เป็นนิสัยแบบเนี้ยแล้วเขาจะมีแฟนแบบไหนเขาจะคบความรักแบบไหนเขาจะชีวิตเขาจะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วจะมีคู่คู่คู่ไปเพื่อให้เจ็ดคู่
อืม ก็วนไป
เจ็ดวันไม่รู้ซึ่งส่วนใหญ่ที่ได้เห็นถ้าเราเห็นนักแสดงแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เป็นนักแสดงใหม่เกือบหมดเลยแล้วบางอันก็มาจากเป็นแบบนักแสดงที่เป็นนายแบบมาก่อนหรือจาก
อืม อือหือ
Conversation Thailand อะไรเงี้ยคือเป็นแบบเป็นค่ายนายแบบมาก่อนซึ่งไม่
อ๋อ อ๋อแก๊ง Conversation มาด้วยเหรอฉันรู้จักนะ
ใช่แค่ Conversation มาด้วยเพราะพี่เคยทำงานด้วยทำรู้อืมที่เห็นเห็นก็จะมีกังกรอะไรเงี้ยที่จะเป็นแบบแก๊ง Conversation น้อง
อืม อ่ากลางหนุ่มคีโอเก่า
อ่าหนุ่มคีโอเก่าใช่ก็กับคู่จิ้นเขาเดิมเขาคือกรนะก็คือแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นพวก
อืม
ที ยู Sexy Boy ซี ยู Cute Boy อะไรเงี้ยอ่าประมาณนั้นก็คือจะมาอยู่ในนี้กันนะครับผมก็เดี๋ยวลองไปดูว่ามีใครบ้างติด
อ่า
พยายามจะหาแล้วเหมือนกับทางค่ายยังไม่ได้นำตัวนักแสดงอย่างเต็มที่ว่าแบบเป็นใครแค่ปล่อยปล่อยรวมๆมาก่อนยังไม่ได้บอกว่าเรื่องย่อเป็นอะไรหรือว่าคนคนนี้เป็นอะไรแล้วก็นักชื่อน้องคนเนี้ยเรารู้จักจากไหนมาก่อนหรือทำผลงานอะไรบ้างค่ายไม่เคยโปรโมทขนาดนั้นต้องรู้กันเองต้องแบบต้องตามน้องจริงๆถึงจะรู้อะไรอย่างเงี้ยอ่าทีนี้มาดูตัวอย่างกันก่อนอื่นขอขอบคุณทาง
อ๋อแค่ปล่อยรวมๆมาก่อน โอเค อ่า ต้องไปหากันอืม
COPY A ก่อนนะครับแล้วก็ที่อนุญาตให้ทำ reaction ได้นะครับผม
ครับ
งั้นเดี๋ยวไปเริ่มดูตัวอย่างกันเขาเป็น trailer official trailer เพิ่งปล่อยออกมามีห้า ห้านาทีสี่สิบเจ็ดวินาทียาวอยู่เพราะว่ามีเจ็ดคู่อืมไปดูกัน เป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อ
จะดูทันไหมเนี่ยเยอะมากเลยนะ
ไม่เดี๋ยวเขามาทีละคู่
ฮัลโหลไอ้ซันเป็นไงบ้างวะบอลคู่เนี้ยหลายเด้งเลยดิมึง
หลายเด้งเฮียอะไรวะหมดตูเลยเนี่ยไอ้สัส
วันอาทิตย์
คืองี้เว้ย
ชอบเสียงดวง
มีเรื่องให้มึงช่วยหน่อย
เธอชอบนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
กูไปรับการสอนมา
เดี๋ยวฉันรอดูวันศุกร์ฉันสิ
แล้วเสือกลืมดูตารางติวเตอร์เงินดีนะเว้ย
ถ้าใช่กูสอนเลยเนี่ย กูไม่สอนเว้ย
งั้นเดี๋ยวน้องจ่ายค่าเสียเวลาให้ มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยไอ้มันตั้งแต่กลับจากร้านเหล้ากูเห็นมึงยิ้มไม่หยุดเลย
มันนี่คือมันเดย์
พี่เคยรู้สึกเหมือน
ชื่อได้รักแท้
โดนสะกดปะเวลาเจอคนที่ใช่อ่ะ
เนี่ยกัง
อืม
กูขอเตือนมึงนะเว้ยถ้ามึงไม่อยากเสียใจอ่ะอย่าเล่นกับไฟ
ก่อน
มันไม่มีทางเกิดขึ้นหรอกผมก็แค่ปลื้มพี่เขาอะ
น้องมันใส่ชุดนี้ก็น่ารักดีนะคะ
เฮ้ย
อะไรของมึงไวะไอ้ทิว
เอาดิ
มึงกับกูอะแลกเป็นคนละหมัด
Tuesday น้องแชปจากนับสิบประจู
อืม
กูต้องกลับบ้าน ไอทิวจะเป็นโค้ชอะมึงต้องใจเย็นกว่านี้นี่คือกฎข้อแรกของมึง
แล้วก็น้องผู้ชายบท Conversation เหมือนกันจำชื่อไม่ได้เต้
เต
มึงป่วย
เต้เออ
เต้อืม
จริงปะวะ
อืม
มึงเป็นผู้ช่วยโค้ชไม่ใช่เหรอมึงหัดเชื่อใจคนอื่นบ้างดิ
แต่เต้นี่ผอมลงไปเยอะเลยนะ
อืม
เฮ้ยไอ้ทิวแมลงสาบ ทำไมตัวมึงร้อนจังวะไอ้ทิว วันเนี้ยกูว่ากูไม่น่าไหวว่ะ
เดี๋ยวกูไปเอายามาให้มึงกินนะเว้ย ทำไมมึงดูแลกูดีจังวะ ก็กูเป็นห่วงมึงนี่หว่า
พี่พุทธ เมื่อคืนไม่กลับห้องอ่ะไปนอนไหนมา
พุทธเจ้าชู้
กูก็ไปนอนกับพวกเด็กๆเก่ากูอะ
กูอยากลอง feel แบบคนเป็นแฟนกัน
โหเรื่องนี้เปลืองผู้ชาย เปลืองผู้ชายสุดแล้ว
เขาทำกันยังไงวะ
ไปนอนกับเด็กเก่าๆกู
ได้ดิ เดี๋ยวกูจัดให้
อ่ะพวกนี้ก็จะเป็นดูดดื่ม
โอ้โหดูจนปากเปื่อยละ
คือเรื่องหัดเสี่ยงดวงชัวร์เลยเอ้ย
ทำไมวันนี้มันมืด
ผี
เชื่อเชื่อเชื่อเรื่องไสยศาสตร์
จังวะ กูเลี้ยงผีอ่ะมึงหลอกกูเนี่ย
อ๋อมีสัมภาษณ์พิเศษ
วิเศษ
นายเป็นผีเหรอ
ใช่เราเป็นผี เรามาขอความช่วยเหลือ
เฮ้ย อย่าเอาเราไปเป็นตัวตายตัวแทนนะ
เรามาดีจริงๆ ไม่ต้องห่วงนะ
เขาก็เหมือนกับอยู่จักรวาลเดียวกันนะเหมือนมาเจอกันอยู่นะ
คนที่เจอได้อะ มันต้องเป็นคนที่มีอะไรบางอย่างสื่อถึงกัน
เหมือนเขาส่งเรื่องต่อต่อกันไปอ่ะ
เออเออเหมือนมันกับเตยก็รู้จักกันอยู่อะไรเงี้ย
นายชื่ออะไรเหรอ
เราชื่อเติร์ดอะ
<laughs> เราชอบชื่อนี้ ชอบชอบ เราชื่อเอ่อไม่รู้ว่านายตั้งให้หน่อยดิ
ไอมาสุกอ่ะ อีไปเหมืองเดิมอีกเลี้ยว สงสัย อีจะคิดถึงอาที
ว้ายฉันชอบจะอยู่อดีตเหรอ
ใช่อยู่นะ
ที เราคิดถึงทีอะ
หนุ่มเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์ไหม หนุ่มอาจจะได้เจอหน้าเขาอีกครั้งก็ได้นะ
มันไม่มีจริงหรอกลุง
แบบลืมไม่ได้เงี้ยเหรอ
ปาฏิหาริย์ที่ว่าอะไรนั่นน่ะ
ที
ที่รัก
เขาเจอหนุ่มคนใหม่แล้วก็มีทีคน
แล้ว
อื
เก่ากลับมา
ม
ต่อจากนี้ไปเฮียขอเป็นคนดูแลมึงได้ป่าวะ
เฮียโอเคเหรอครับ ถ้ามันจะเป็นแบบเนี้ย
เอาวันเสาร์ซีดูวันเสาร์ซี
ตาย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  แซดเหรอ
คือผมหาคนชื่อโชคอะครับ
เจ้าเสน่ห์
Yesterday, I was just a kid. And now, I'm eighteen years old. I'm so confused.
Sat, are you okay?
อ๋อเล่นเป็นต่างชาติเหรอ
I'm very serious. I can't remember a thing.
You come here for reminding?
Can you do that?
I will try.
สิ่งที่เราขอเป็นจริงทุกอย่างเลยเหรอเนี่ย เราสิบแปดดังที่สุด ฮอตที่สุด ความฝันเราเป็นจริงทุกอย่างเลยอะ
ยังมีความจริงอีกอย่าง ที่นายอาจจะลืมไปแล้วนะ
โอ้ยแต่ละคนคือว่าเด็กใหม่ๆแต่กล้ามากนะแต่ละคนเนี่ย
ตายละ
เราไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วอะ
หืม
ก็คนมันเหงา อยากรู้ต้องทำเช่นไร ให้ใจไม่ปวดร้าวเปล่าเปลี่ยวหัวใจ
โอ้ยตายหวานทุกตอนเลย Max กับ Nut นะฮะกรกับกั้งแชปกับเต้โทรุกับเฟิร์สพีแล้วก็อูเลหยุ่นเพิร์ท
จากต้น
จ้าบกับต้น เลกับยุ่น
อุ๊ยแต่ละ คือฉันว่าดูเรื่องเนี้ยคุ้ม
หรือเป็นหรือเป็นที่พรหมลิขิตชื่อภาษาไทย
คำแรกที่ฉันจะพูดเลยนะ หลังจากดู teaser แล้วฉันจะบอกว่า fresh meat ก็คือเนื้อสด
เนื้อสด
ของสดสดใหม่ๆกำลังจะตั้งแผงขายของแล้วนะจ๊ะ
เออเออเออ
เข้ามาเลือกช้อปปิ้งกันได้เลย โอ
เออ้
ย
น่าสนคือเขาแบบ คือแฮมว่ามีเสน่ห์ทุกคู่เลย
ใช่
อ่ะแล้วเรื่องเนี้ยคือกล้ากล้าเป็นคนคน coaching อีกแล้วก็คือ coaching เรื่องการแสดงเนาะแล้วกล้าก็จะเป็นสายที่เหมือนกับต้องให้เล่น real ดราม่าเขาจะเล่นได้เก่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม และยิ่งพอตัวละครมันเยอะนะ ถ้า character ไม่ชัดคนแยกไม่ออก
ใช่ใช่ใช่
โอ้พี่ว่ามันน่าสนใจนะ แต่ละคู่มันก็จะเหมือนมี situation มีอารมณ์มีการแสดงอารมณ์ที่มันแตกต่างกัน
แต่ละคนมันมีโหมดที่คนละวันกันคนละนิสัยกันเพราะถ้าถ้าเรื่องเขาจะยึดตามนิสัยของแต่ละวันจริงๆอ่ะเจ็ดวันจะนิสัยไม่เหมือนกันจริงๆด้วยพื้นฐานอืม
อืม ใช่เพราะฉะนั้น character คนที่เป็นตัวแทนของแต่ละวันต้องชัดเจน
อืม
แล้วคนที่เข้าคู่ก็ต้องรับสถานการณ์ของ character นี้ได้
อืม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 น่าสนใจ
อืม มันเป็นอะไรที่แบบทำยังไงให้เราดูนะในหนึ่งตอน มันเป็นหนึ่งตอนหนึ่งคนใช่ปะหนึ่งคู่อย่างงี้ปะ
ไม่ไม่แน่ใจครับยังไม่รู้เลย
หรือว่าเขา cross กันไปเราไปเรื่อยๆไม่รู้อ่ะ
คือเป็นเรื่องแฮมยังไม่แน่ใจเรื่องเรื่องรายละเอียดเลยว่าหรือว่าจะค่อยๆเล่าไปแต่
อืม
แต่ถ้าแฮมคิดว่าถ้ามันเล่าค่อยๆ cross ไปอ่ะจากที่เขาเปรยออกมาว่าเจ็ดเรื่องนะเจ็ดสไตล์
อืม อืมเจ็ดคู่
เจ็ดสตูดิโอตัดต่อแฮมเลยคิดว่าน่าจะแยกเจ็ดเรื่อง
อ่า เข้าใจแล้ว แต่มันอาจจะมีคนนี้แลบมาเล่นอีกตอนนึงด้วย
อืม เย็บ
ส่งเรื่องต่อส่งไม้ต่อให้กัน
ใช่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 
อ่ะ ก็ต้องยอมรับนะอย่างหนึ่งคือภาพสวย
อืม
แต่ก็ย่อมยอมรับอีกอย่างหนึ่งว่า ไม่น่าล่ะมันมีความแตกต่างรายละเอียดพอดูแล้วมันเหมือนมันดูมีความแตกต่างนะ
ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าใช้กล้องจาก วาย อาร์ ยู มาถ่ายนี้ต่อหรือเปล่าเพราะว่าตอนวาย
ไม่รู้ว่าต้อง
อาร์ ยู อ่ะออฟอ่ะดูมันดีเขาซื้อกล้องใหม่ไง
อืม แต่ยอมรับนะ ภาพสวยแสงสวยสีสวยมาก
มากมากสีสวยมากภาพสวยมาก
โอ้ แต่มันจะมีการจัดองค์ประกอบ prop ฉากแสงสีและเสื้อผ้าที่แตกต่างนะ
อืม
พี่จะเห็นถึงความกระโดดเหมือนกันว่าแต่ละแต่ละคู่แต่ละคู่จะมีความต่าง
มันจะมีความต่างกันมากอยู่เออเออ
เออ ไม่รู้ว่าออกมามันจะเป็นสไตล์ไหนอะแต่คิดว่าน่าดูอ่ะและใครที่
อืม เพราะเพราะว่าพี่เห็นว่ามันกระโดดแต่ละอย่างเพราะว่าเจ็ดสตูดิโอตัดต่อนั่นคือว่าเจ็ดสตูดิโอมีการตัดต่อที่ไม่เหมือนกันคือแต่ละคนมีรูปแบบวิธีตัดต่อที่เล่าเรื่องไม่เหมือนกันเรื่องเดียวกันแต่ตัดต่อไม่เหมือนกันมันก็ทำให้เรื่องมันดูแบบไม่เหมือนกันแล้วและอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่าเจ็ดเพลงประกอบด้วย
อืม เป็นไปได้ อืม อืม โอ้โห
ก็คือเจ็ดเรื่องเจ็ดเพลงไม่รู้น้องร้องเองหรือเปล่าแต่คิดว่าคงไม่ใช่เพลงที่แบบน่าจะเป็นน้องร้องเองด้วยแหละส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยอืม
น้องร้องเองป่ะ โอ้ตาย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 
เจ็ดเพลงประกอบเจ็ดเรื่องก็คือแบบ
โอ้ยตายละ ถือว่าเป็นงานที่ท้าทายนะแต่
หนึ่งผู้กำกับ
แต่ก็น่าดูนะ
อืม
โอ้
น่าดูน่าดูน่าสนใจเพราะว่าพอเราเห็น Concept เรารู้สึกเฮ้ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นความท้าทายของการที่ชีวินเนี่ยและหลายๆคนในทีมงานทั้งครูกงครูก้าเนี่ยเขาต้องกำกับเด็กใหม่ ที่ไม่เคยผ่านงานการแสดงเลย
จริงจริงจริง
ใช่ ซึ่งมัน มันยากนั้นด้วยความที่ คือกล้าเขาก็เคยบอกแหละว่าจริงๆอะเขาไม่อยากให้คนที่คนที่เป็นเด็กใหม่มาแสดงแล้วอ้างว่าผมเล่นเรื่องใหม่แล้วเล่นได้แค่นี้
เอางี้ พี่ว่ามันก็มองได้สองทางนะ
อืม
คือทางหนึ่งบอกว่าใหม่ไม่มีประสบการณ์ แต่อันหนึงคือมันก็เหมือนผ้าขาวที่เราจะขีดลงไปก็ได้นะ
ใช่ถ้าถ้ามันดีมันดีเลยแล้วคนติดตาคือติดตาเลยไงมันก็คือ่ดีเลยอะไรเงี้ย
อืม ถูก ใช ก็แล้วแต่ต้องดู
แต่บางคนก็ไม่ใหม่อ่ะอย่างเช่นคู่แรกวันอาทิตย์เนี่ย Max กับ Nut เนี่ยเขา
มีผลงานมาบ้าง
เขาคู่กันมาแล้วในเรื่องของเอ่อ
อืม
Y R U
อืม
อืมใน Max กับNut เนี่ยเขาคู่กันแล้วใน Y R U The Series เขาคู่กันมาแล้วรอบหนึ่งแล้วก็มาเจอกันในนี้อีกทีหนึ่งก็นี่เด็กๆดูมันดีเหมือนกันทั้งคู่กั้งกับกรนี่คู่จิ้นกันอยู่แล้ว
อืม เขาสนิทกันทำงานอยู่ในค่ายเดียวกันตั้งนานแล้ว
สนิทกัน กังกรเนี่ยเขาเขาไม่ได้กั้งกับกรกังกับกรเราเรียกว่ากั้งตลอด
อืม เออฉันก็เรียกกลางกลางกลาง
อืมกังกับกรเฮ้ยเขาสองคนนี้เขาสนิทกันอยู่แล้วเขาเขาอยู่ค่ายเดียวกันเต้เนี่ยไม่ค่อยรู้จักแต่พี่แอนน่าเคยทำงานด้วยเขาอยู่
เขาอยู่ conversation อืม
Conversation เต้เนี่ยกับแชปเนี่ยแชปเราเพิ่งรู้จักตอนนับสิบจะจูบอืมเล่นเป็นหมอกเนาะในเรื่องเนาะก็ไม่ใช่หมอกผู้ผิดจำจำชื่อไม่ได้หมอกคือตัวละครในเรื่อง
อืม เออเออใช่
เออใช่อ่ะก็มีแชปกับน้องเต้แล้วก็อีกเอ่อมีอีกคู่ที่เราจะรู้จักเลยคือเล
กยุ่น
กับหยุ่นหยุ่นเลแล้วก็อีกคนนึงคือเพิร์ทเลกับเพิร์ทในคู่กันใน My Engineer
ใช่
แล้วหยุ่นกับเลมาเจอกันใน Y Y Y ก็เลยเหมือนกับเอาคนที่
cross กัน
cross คู่จิ้นสองคนเนี่ยมาเจอกันโดยคนกลางคือมาสุกก็คือตัวเลนั่นเองมาเป็นคนกลาง
อืม อืม
แล้วก็เข้าใจเปรียบเปรยคือคนเก่าคือเพิร์ทและคนใหม่คือ
ใช่
หยุ่นจะเลือกใครอะไรอย่างเงี้ยอืม
อุ้ยฉันชอบเพิร์ดอ่ะเขาจะมีความเป็นแบบฝรั่งที่พูดญี่ปุ่นได้อะโอ้มันดูเซ็กซี่อ่ะเออ
อืม ฝรั่งพูดญี่ปุ่นได้เออน่ารักน่ารัก อืมอืมอืมแต่ฉันก็ชอบหยุ่นนะฉันชอบหยุ่นหยุ่นน่ารักดีอะไรเงี้ยอ่ะนี่ก็สี่คู่แล้วแล้วที่เหลือจะเป็นเด็กแสดงใหม่ๆกันหมดเลยที่เราเห็นนะจะมีคนที่เป็นแบบอ่ะเอ่อทิวเอ่อเอ่อ
อืม
Saturday เนี่ยคือเด็กใหม่เลยเราไม่แน่ใจไม่รู้จักมาก่อนเนาะส่วนคนที่เป็นวันพุธเนี่ยโหพุธนี้ก็ดูแซ่บมากเลยนะวันพุธนี่คือแบบว่า
อืม อืม
ฉากคือแบบ
ก็เพิ่งไปหาเด็กเด็กเก่าๆมาเดี๋ยววันนี้จะจัดให้อะไรก็ไม่รู้บอกโอ้ฉันก็
เออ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 
แล้วก็นัวอยู่ในห้องถอดเสื้ออะไรก็ไม่รู้จูบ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 อยู่น่ะเออ
ใช่ใช่ใช่คือแบบอันนี้อันนี้คือสุดมากอยากดูช่องนี้กันส่วนเติร์ด Thursday เนี่ยเติร์ดเนี่ยเราเห็นแล้วเติร์ดคือนักแสดงใน Y Y Y เนาะเป็นคนที่น่ารักน่ารักที่แบบคอยป่วนๆเป็นเพื่อนเพื่อนของตัวหยุ่นในใน
อืม
Y Y Y แล้วก็เป็นแบบว่ามาได้เป็นเติร์ดซึ่งก็เป็นเด็กสังกัดเนี่ยแหละอืมก็แล้วก็คู่เขาก็เป็นเหมือนกับแบบจะมีความเป็นผีเรื่องนี้จะเกี่ยวกับผีนิดๆอะไรเงี้ยมีความเป็นผี
อืม ที่จำความไม่ได้อาจจะช่วยไปสืบหาความจริงอะไรไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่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 อันนี้ก็ยากหนูจะคู่กันยังไงเนอะคนนึงเป็นผี
อืม
อ่าก็เป็นเจ็ดแบบเจ็ดความสัมพันธ์อะไรเงี้ยก็ต้องไปดูกัน
โอ้ยโชคดีนะฉันเกิดวันศุกร์ฉันเกิดวันพุธนี้ฉันกลายเป็นนางเรืองเมืองไปเลย
<laughs> นี่ฉันเป็นคนวันอาทิตย์นี่คือจริงๆบ้าเสี่ยงดวงแต่อันนี้เหมือนเขาเสี่ยงดวงจนเป็นหนี้นะ
อื
เอออันนี้จะแบบเสี่ยงดวงจนแบบชอบเสี่ยงดวงเล่นหวย
ม เธอโชคดีไงส่วนใหญ่เธอก็จะถูก
เออเออโชคดีโชคดี
อืม
ก็ประมาณนั้นครับผมกับเจ็ดคู่ก็เป็นอะไรที่ได้เห็นในมุมมองใหม่ๆรูปแบบใหม่ๆแล้วก็เป็นครั้งแรกในเมืองไทยแหละที่ใช้วิธีการเล่าเรื่องแบบนี้ก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นแบบไหน
อ่ะ ท้าทายแต่ก็ดูสนุกอ่ะไม่รู้ต้องรอดู
อาจจะเจ็ดตอนนะไม่แน่ใจเจ็ดตอนหรือเปล่า
อื
อืมเจ็ดวันเจ็ดอาทิตย์เจ็ดตอนเจ็ดคู่
ม พี่ว่าไม่น่าจะแค่เจ็ดตอนไม่น่าจะเล่าหมดว่ะ
อ่ะเหมือนขั้นทางนั้นก็คู่ละสองตอนก็ต้องสิบสี่ตอนไม่รู้ต้องรอดู
ไม่รู้อ่ะอืม
แต่คิดว่าค่ายนี้ทำไม่ค่อยทำเลยน้อยๆหรอกเอ้ยน่าจะทำเยอะเออแต่เป็นสิบสี่ตอนไปได้ต้องรอดูว่า
อืม
Concept เป็นยังไงคือตอนนี้เขาแค่เปิด trailer มาเดี๋ยวคงจะมีสัมภาษณ์เปิดตรงเปิดตัวอะไรรายละเอียดออกมาใช่ใช่ใช่ก็เดี๋ยวคงได้ดูกันภายหลังเพราะว่าจริงๆเรื่องนี้
รายละเอียดออกมาพีองพีอาร์อืม
on สามสิบมีนาคมทางเอ
ใกล้แล้วว่า
เอส Play ก็อีก
อีกสองอาทิตย์
สองอาทิตย์
อืม
คงจะเห็นมุมมองอื่นๆหรือว่า teaser ตัวใหม่ๆอะไรออกมาตามเอามาอีกแล้วก็เพราะตอนนี้ยังไม่เห็นการแนะนำของจริงๆนักแสดงส่วนใหญ่เป็นนักแสดงใหม่ถ้าทางที่ดีควรแนะนำว่าถ้ามาดูก็คิดว่า เราอยากรู้จักนักแสดงใหม่ด้วยเนาะว่าเขาผ่านผลงานอะไรมาบ้าง
ใช
ถ้าทำคอนเทนต์บางอย่างที่แนะนำนักแสดงใหม่ด้วยก็จะดีนะครับผมอยากรู้จักน้องๆเหมือนกันอะไรเงี้ย
่ ใช่แล้ว
เพราะว่า
หรือว่าจะส่งน้องๆมาสัมภาษณ์ที่ช่องก็ได้นะคะ
เขาบอกว่าไม่มาช่วงนี้หรอกอะไรเงี้ยถามเยอะ
เอออาจจะต้องเพปน้องมาดีๆเลยอะ
อืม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 โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามกันก็เหลือรอรับชมกันได้ ไม่รู้ว่าเขาจะให้ reaction แบบไหนนะ เดี๋ยวเขาต้องต้องสอ่บถามอีกทีนึงว่าจะ
ใช
reaction แบบยังไงมีจำกัดเวลาเวลาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คกันอีกทีนึงนะครับผมแต่คิดว่าถ้า
ต้องไปถาม เอเอสอ่ะ อื ม
reaction ได้คงจะ reaction เรื่องนี้แน่นอนเพราะว่าน่าสนใจ
อืม
โอเค ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครยังไม่รู้จักกันนะครับ ชื่อพี่แฮมนะครับ แล้วก็พี่แอดนะครับผมติดตามกันได้
แอดครับ
จริงๆก็ตามผลงานน้องๆมาตลอดนั่นแหละ แต่ไม่ได้
อืม
ยังไม่ได้มีโอกาสได้ react ผลงานของน้องๆฝั่งค่ายนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ
โอเค ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกัน ติดตามได้สี่ช่องทางนะครับ YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ตอนที่ซีรีส์ on air นะครับ วันนี้ไปก่อน
ครับบ๊ายบาย